นี่ทุกคนดูนะครับ มือถือสายเกมราคาประหยัดจอ AMOLED คุ้มค่าที่สุดไม่เกิน เจ็ดพัน บาท ตัวนี้เท่าไหร่รู้ไหม รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรม แปด กิก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โคตรคุ้มเลย ถ้าเปลี่ยนเป็นรอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาจะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ถ้าเราซื้อตอนเปิดตัวช่วงนี้นะ จะลดไปอีก สองร้อย บาทอ่ะ คุณคิดดูนะ ซี พี ยู MediaTek Helio จี เก้าสิบหก จอ AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus นะครับ แรม แปด กิก เพิ่มแรมเสริมได้อีก ห้า กิก เป็น สิบสาม กิก แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ นี่มันดีที่สุดใน rate ราคานี้เลยนะ และที่สำคัญตัวนี้นะครับ Infinix จับมือกับ Free Fire โห กล่องโคตรสวยอะ่ะ ดูดิ นี่ นี่ เป็นไง ยืนหนึ่งทุกสนามรบ ตัวจริงยิงทะลุจอเจ้าเจ้าเจ้าเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับ เปิดปุ๊บ Infinix ปั๊บ ดูลายกล่องนะครับ แค่กล่องก็ยังสวยแล้วว่ะดูดิ เรามาเปิดกล่องพร้อมกันเลยนะครับ เปิดออกมา เปิดออกมาครับ นี่สำหรับสีที่วางจำหน่ายในประเทศไทยก็จะมีอยู่ สอง สีนะครับ ก็คือสีดำ Frost Black และก็สีขาว Snowfall สีที่เนเดได้มารีวิวก็คือสีดำ Frost Black นะครับ สีนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันที่ตัวเครื่องนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันให้ครบก่อนว่ามีอะไรบ้าง เปิดดูพร้อมกันเลย นี่ มีอะไรบ้างเนี่ย ก็เอกสารทั่วไปนะครับ User Manual อันนี้เข็มจิ้มซิม ถ้าดูชัดๆก็จะเป็นแบบนี้ X Cup Go Coin Bank อันนี้พูดตามตรงไม่รู้ว่าเอาไปใช้อะไรแต่สวย <laughs> อ่ะ เก็บไว้ใครรู้พิมพ์มาบอกในเดด้วยนะครับ มีเคสซิลิโคนนะครับ เคสซิลิโคน เดี๋ยวเรามาทดสอบใส่กับตัวเครื่องกันอีกที มีสายนะครับ หัวชาร์จจะเป็นแบบ Type C สีข้างในจะเป็นสีส้ม และความยาวของสายก็จะอยู่ที่ หนึ่ง เมตร มาดูอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้อะแดปเตอร์ สามสิบสาม วัตต์ ค่อนข้างที่จะดูใหญ่เหมือนกันนะ ถ้าเทียบกับตัวมือถือนะครับ นี่เห็นไหม ตัวนี้จ่ายไฟสูงสุด สิบ โวลต์ สามจุดสาม แอมป์ หรือ สามสิบสาม วัตต์ สำหรับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอเก็บแป๊บหนึ่ง มาดูต่อที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้สีดำ Frost Black นะครับ นี่ จอดูไม่เล็กนะครับ หกจุดเจ็ด นิ้วนี่ดูไม่เล็กนะ เพราะว่าจอของ Infinix จะออกยาวๆนะครับ ดูขอบของตัวเครื่องสิ เป็นไง ไม่หนาเลยนะ ดูสิ สวยนะ ดูกล้องนะครับ กล้องให้มาอยู่ สาม ตัว ที่ด้านหลังก็จะมีลาย texture นะครับ นี่ เป็นเหมือนลายคลื่นน้ำนะครับ ตามความหมายของฮวงจุ้ย น้ำแทนความหมายโชคลาภการเงิน หมายความว่าเราพกมือถือรุ่นนี้อยู่นะครับ อาจจะได้โชคลาภทางการเงินด้วยนะ เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆของตัวเครื่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วเป็นจอ AMOLED นะครับ ที่ด้านขวาของตัวเครื่องก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียง ตรงนี้ปุ่มสแกนนิ้ว ที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องก็จะมีถาดใส่ซิม ถาดใส่ซิมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รองรับ สี่จี ทั้งสองซิม แล้วก็สามารถใส่เมมเพิ่มได้ ความจุสูงสุด สองเทราไบต์หรือ สองพัน กิกนะครับ มาดูที่ด้านล่างของตัวเครื่องก็จะมีลำโพง ช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ นะครับ ช่องไมค์ ช่องแจ็คหูฟังขนาด สามจุดห้า ที่ด้านบนของตัวเครื่องจะไม่มีไมค์ตัดเสียงนะครับ แล้วก็ลำโพงของตัวนี้จะเป็นลำโพงคู่นะครับ ลำโพงสเตอริโอ ก็จะมีที่ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ที่ด้านบนตรงนี้นะครับ ในส่วนของกล้องหน้า Selfie Camera ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ที่หน้าจอมีการติดฟิล์มกันรอยมาให้จากโรงงานเรียบร้อยเลยนะครับ มาดูที่กล้องหลังนะครับ กล้องหลังมีอยู่ สาม ตัว กล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องรองความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ เป็นกล้อง bokeh แล้วก็มีกล้อง เอ ไอ นะครับ ไฟแฟลชจะมีอยู่ สี่ ดวง มาดูที่ขอบโมดูลกล้องนะครับ ไม่หนานะครับ นี่บางๆ ยื่นมานิดเดียว นิดเดียวจริงๆ ถ้าใส่เคสจะเป็นอย่างไร นี่ใส่เคสให้ดูเลยนะครับ ถ้าใส่เคสแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปกป้องได้ทั้งหมดนะครับ ช่องสแกนนิ้ว ช่องเสียบแจ็คต่างๆ โอเคนะ แต่รู้สึกว่าเคสจะดูหลวมๆนะ นี่ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ สั่งเคสมาเพิ่ม <laughs> สั่งเคสมาเพิ่มไว้เลย น่าจะดีกว่านะครับ หลวมนะ อ่า หลวม หลวมก็ต้องบอกว่าหลวมนะครับ เพราะว่าถ้าใครที่จะซื้อมาจะได้เตรียมตัวเตรียมใจหาซื้อเคสไว้ก่อนนะ จะได้ไม่เสียเวลา มาเปิดเครื่องดูพร้อมกันเลย กดเปิดที่ปุ่มสแกนนิ้วนี่แหละครับ กดเปิดค้างไว้เลย Infinix Power by Android ตัวนี้จะได้ Android สิบสอง นะครับ เอ็ก โอ เอส เวอร์ชัน สิบจุดหก ตัวใหม่ล่าสุดของ Infinix เลย อื้อหือ ภาษาเยอะมาก แล้วก็ตอนถ่ายนี่ลื่นนะครับ อวยมากเลยใช่ไหมนะเด มาดูที่การเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้รองรับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มาดูที่จอแป๊บหนึ่ง อื้อหือ ติได้ไหม ติตรงนี้ได้ไหม ดูที่กล้องนะ ปล่อยผ่านไม่ได้นะครับตอนนี้จะเห็นขอบแบบชัดมากขอบหนาไม่หนาก็ลองดูกันนะครับแต่ด้วยราคานะโอเครับได้นะครับราคาให้มาถูกมากรับได้อ่ะเรากดข้ามไปก่อนนี่กดถัดไปการตั้งค่ามีไม่กี่อย่างเอง แป๊บเดียวนะครับ เนี่ยเราพูดพูดไปเนี่ยกดจะเสร็จแล้วการสแกนนิ้วการตั้งค่าการล็อกอะไรกดข้ามไปก่อนนะครับจะมีรูปแบบเดสก์ท็อปให้เราเลือกโดยปกตินะเดจะเลือกแบบคลาสสิกแบบนี้เดี๋ยวครั้งนี้จะเลือกโฟลเดอร์ขนาดใหญ่ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างอันนี้เราสามารถเปลี่ยนทีหลังในการตั้งค่าได้เปิดมาเป็นแบบนี้โหจอสีสดมาก จอสีสดมากคุณผู้ชม สีสดมาก เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีให้ปรับอะไรบ้างนะให้ดูกันเต็มๆแบบนี้ก่อน เนี่ยถ้าเราไม่สังเกตนะเขาทำวอลเปเปอร์มาเพื่อซ่อนกล้องเลยนะเห็นไหม เห็นไหม คือถ้าเราถือแบบปกติทั่วไปนี่เราจะไม่ได้สังเกตเรื่องกล้องเลยนะครับมาดูที่พื้นที่เก็บข้อมูลก่อนนะครับตัวนี้รอมที่ณเดได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับใช้ไป สิบหกจุดแปดเก้า กิกเท่านั้นเองถือว่าไม่เยอะนะครับถ้าใครใช้รอมสองร้อยห้าสิบหกกิกนี่แบบน่าอิจฉา คือมันเยอะมากไงมันเหมาะกับการเล่นเกมเพราะเกมแต่ละเกมเวลาอัพ patch อัพอะไรนะเดี๋ยวนี้ใช้พื้นที่เยอะนะตอนซื้อคิดดีๆนะครับว่าเราเล่นเกมเยอะไหมถ้าเราเล่นเกมเยอะรอมสองร้อยห้าสิบหกกิกราคาต่างจากเดิมห้าร้อยบาทเท่านั้นเองจัดได้เลยนะครับวิธีเพิ่มแรมเสริมนะครับให้มาตรงนี้เลยนะครับฟังก์ชันพิเศษกดเข้าไปก็จะมีมุมนี้การผสานหน่วยความจำกดเข้าไป ตอนนี้ระบบจะตั้งให้เราแปดบวกสามกิกเราสามารถเพิ่มได้ กดตรงนี้เลย เพิ่มอีกห้ากิกไปเลยนะครับ ถ้าเรากดเพิ่มแล้วเราต้องกดแก้ไขและรีสตาร์ทเครื่องก็จะดับแล้วก็เปิดใหม่ตอนนี้ก็รีสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วนะครับเราเข้ามาดูนะฟังก์ชันพิเศษนะครับการผสานหน่วยความจำนี่ตอนนี้เพิ่มแล้วนะครับแปดบวกห้าถ้าเราไม่ชอบในส่วนนี้นะครับเราสามารถปิดได้กดปิดตรงนี้ การผสานหน่วยความจำกดปิดไปเลยนะครับกดตกลง เดี๋ยวครั้งนี้ตลอดการรีวิวนะเดจะไม่เปิดแรมเสริมนะครับเพราะว่าแปดกิกเพียงพออยู่แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าการใช้งานจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวนะเดขอตั้งค่าบางส่วนนิดนึงนะครับ นี่โอ้โห ถ้ามืดนี่ก็มืดเลยนะครับเดี๋ยวปรับแสงก่อนนี่ปรับแสง ถ้าสว่างคือก็สว่างไปเลยนะ เอาแค่นี้พอ วิธีเข้ามาลากจากด้านบนตรงนี้นะครับด้านขวานะ แล้วก็ลากจากด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับเวลาที่เราใช้แป้นพิมพ์นะครับมันก็จะมีลิเนียแกนสั่นนะครับสั่นติ๊ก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 สั่นให้เราไปด้วยนะการนำทางระบบนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นแบบว่าเอาปุ่มออกอ่ะกดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับปกติก็จะมีปุ่มแบบนี้เราสามารถกดเอาปุ่มออกได้ตอนนี้ปุ่มออกแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่รู้ว่าใช้งานแบบไหนนะ เขาก็จะมีในส่วนของการสอนนะครับ กดเข้าไปดูได้ ตอนนี้ณเดชน์ก็ตั้งค่าโหลดแอปอะไรบางส่วนเพื่อมาทำการทดสอบแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าสำหรับแอป Netflix นะครับ จะไม่มีใน Play Store นะครับ Netflix จะไม่มีใน Play Store นี่เห็นไหม ไม่มีเลย ถ้าเราต้องการที่จะติดตั้งนะครับ ให้มาที่ Palm Store นะครับ ตรงนี้ และพิมพ์ Netflix แบบนี้นะครับ กดค้นหา เราจะสามารถติดตั้งผ่านได้จากตรงนี้นะครับ ซึ่งทำไมติดตั้งใน Play Store ไม่ได้ณเดชน์ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่เราติดตั้งจากตรงนี้ได้ ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าถ้ามันใช้งานได้ก็โอเคนะ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันเลยนะครับ ว่าจะเปิดได้ที่ความละเอียดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือแพ็กเกจที่ณเดชน์เลือกไว้นะครับ จ่ายเดือนละ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มาดูในส่วนของคุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ นี่ตามนี้เลยนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะ ค่า วาย วาย นะครับ จะได้ แอล สาม นะครับ ความละเอียดสูงสุดของการเล่นจะได้ภาพแบบ เอส ดี อ่ะ มาเปิดทดสอบดูเลยภาพ เอส ดี ภาพก็ชัดอยู่นะ และที่สำคัญนะ เฮ้ย เสียงดีอ่ะ ลำโพงเสียงดีมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบในส่วนของลำโพงกันอีกที เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานโซเชียลก่อนนะครับ โซเชียลคร่าวๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เฮ้ย ไหลลื่นอ่ะ <laughs> มันต้องไหลลื่นอยู่แล้วสิใช่ไหม แบบสบายๆเลยอ่ะ ดูดิ นี่ดูตรงนี้นะครับ ราคา หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก อันนี้เป็นช่วงเปิดตัวนะครับ ราคาสุดๆมาก หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก บ้าไปแล้วนะครับ ได้สเปคคุ้มขนาดนี้ จอติ่งนี่แบบณเดชน์มองข้ามไปเลยอ่ะ ไม่ได้อวยนะ <laughs> จริงๆ จอติ่งก็แบบ มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะ มาดูในส่วนของ ไอ จี นะครับ นี่ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ ไถกันแบบลื่นๆ ปุ๊บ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 เลย เห็นไหม มาดูในส่วนของ TikTok นะครับ ต้องบอกว่า Green Apple v สอง ของเรามี TikTok แล้ว <laughs> มี TikTok แล้วนะครับ ผู้ติดตาม หกพันสองร้อยสิบสี่ คน ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ฝากให้ทุกคนช่วยกดติดตามช่องใน YouTube ของเราให้ด้วยนะครับ TikTok นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ อะไรแวบๆ อ้าว ไม่ใช่ <laughs> นี่ TikTok นี่แบบ อื้อหือ โอเคเลยอะ ไหลลื่น ไหลลื่น ในส่วนของคุณภาพวิดีโอนะครับ ที่เราสามารถถ่ายนะครับ สามารถถ่ายได้สูงสุด สอง เค เราสามารถเลือกเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็ได้ แต่จะไม่มี หกสิบ frame rate นะครับ รุ่นนี้จะได้ สามสิบ frame rate เท่านั้นนะ แล้วก็ในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะเดขอติดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปรวมในส่วนของรีวิวจัดเต็มกันอีกที เดี๋ยวขอเข้า YouTube ก่อนนะครับ โอ้โห เมื่อกี้เสียงมันดีมากเลยอะ มาทดสอบไฟล์ สี่ เค ก่อน มาดูในส่วนของ YouTube นะครับ เดี๋ยวนะเดขอปิดเสียงไว้ก่อน ปิดเสียงไว้ก่อน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก ความละเอียดคุณภาพสูงสุดที่เปิดดูได้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี หกสิบ frame rate ตามนี้นะครับ เราจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้ เราจะเลือกแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ก็ได้นะครับ แต่มันไหวอ่ะ <laughs> ก็มันไหวอ่ะ อ้าว เดี๋ยว นี่นี่ เปิดให้ดูใหม่ นี่ เป็นเม็ดเลย เห็นไหม มันเปิดดูได้อ่ะ เปิดแล้วแบบไหลลื่นอ่ะ ถ้าเราใช้เน็ต Wi-Fi เปิดไปเถอะครับ ดูดิ ดูสีสันดิ เฮ้ย สีสดมากนะครับ อื้อหือ มา มาทดสอบในส่วนของเรื่องลำโพงก่อน ทดสอบลำโพงเสียงซ้ายขวานะครับ นี้ด้านขวานะครับ ลำโพงซ้ายนะครับ ลำโพงซ้ายเสียงค่อนข้างที่จะนุ่มกว่าลำโพงขวานะ ลำโพงขวาเสียงออกจะดังนะครับ ลองสวิตช์ลำโพงดู โอเค ลำโพงสวิตช์แบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็คือเขา fix ลำโพงไว้ ลำโพงก็คือด้านขวาจะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ ส่วนด้านซ้ายจะอยู่ที่ด้านบนตรงนี้นะครับ ลำโพงสวิตช์ไม่ได้เสียงดีนะ เสียงแน่นด้วยนะครับ
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.
หู เสียงเขาดีอ่ะ <laughs> พูดหลายรอบแล้วนะ ลำโพงเสียงดี ดีแบบรู้สึกแตกต่างเลยนะครับ
You're coming up to me.
แสดง ก็อย่าลืมใช้คู่กับหูฟัง ที ดับเบิลยู เอส ตัวนี้ Infinix เอ็กซ์ อี นะครับ เอ็กซ์ อี สองศูนย์ อันนี้ใช้ดีนะครับ ณเดชน์ใช้ตลอดเลย โฆษณาให้เขาซะงั้น เอาไหม <laughs> เรื่องเสียงนะครับ ยอมรับเลยว่าเสียงเขาทำมาได้ดีมากดีจริงๆ ฟังแล้วแบบ เฮ้ย รู้สึกโอเคเลยนะ เสียงนี้ชอบเลยนะ มาดูที่ฟังก์ชันพิเศษนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ multi window แบบเรืองแสง ทำแบบไหน เดี๋ยวกดให้ดู สมมุติว่าเราดู YouTube อยู่ อ่ะ ปิดเสียงก่อนนะครับ เราดู YouTube อยู่ เรากดเลื่อนแบบนี้เลยนะ นี่เลื่อน มันจะมีให้เลือกว่าจะไว้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา อ่ะ ไว้ฝั่งขวา นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเสียงก็ยังอยู่นะ เห็นไหม แล้วถ้าเราดู YouTube แบบแนวนอนทำได้ไหม ทำได้นะครับ ดูนะ นี่เราเลื่อนแบบนี้ นี่เป็นไง เราสามารถเลื่อนได้ เอาไว้ข้างบนแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นพร้อม Facebook นะ เล่นพร้อม Facebook ไม่ได้นะครับ ในส่วนของ Smart Panel ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ นี่ Smart Panel กดแบบนี้นะครับ จะกดด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนคีย์ลัดนะครับ shortcut อะไรประมาณนี้ เราเข้าแอปไหนบ่อยก็เราสามารถตั้งได้นะครับ นี่แบบนี้ มีโหมดเกม โหมดเกมเข้าตรงนี้นะครับ นี่ X Arena ยืนหนึ่งทุกสนามรบนี่ X Arena นะครับ เข้าแบบนี้ แล้วก็จะมีให้เราปรับนะครับ ตอนนี้เพิ่มความเร็ว จี พี ยู อันนี้เหมาะสำหรับการเล่นเกมนะ คือถ้าใครในเล่นเกมก็เอาเกมที่เราเล่นมาไว้ในส่วนของ X Arena นะครับ ในส่วนของ Xcode นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแอปโซเชียล แอปแชทอะไรประมาณนี้ แล้วก็ผู้ช่วยวิดีโอก็ปรับคุณสมบัติของวิดีโอให้ดีขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ระบบก็จะปรับให้เราอยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรมาก หลักๆคร่าวๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับณเดชจะทำการทดสอบแบบรีวิวแบบจัดเต็มเลยนะ ขอทดสอบเกมด้วยเกมยาวๆเลยนะ แล้วถ้าใครอยากให้ณเดชทดสอบในส่วนไหนพิมพ์มาบอกได้นะครับ